โอเคครับผม <coughs> ต่อเลยที่ว่าไปก็คือดันเจียกอ่าดันดันเจียกดัน ดันเจียนเค้กข้าวนะครับผมนะแป๊บนึง ขอ นะตรงนี้อยู่เกมเซเว่นไนท์เหมือนเดิมก็คือปกติมาเค้กข้าว มาเลยอ้าวเฮ้ย ปกติปกติมา ป่ะ เอาเอาไอ้ราโชไฟไปไป อืมมาโอเคป่ะ skill เหรอผมจัดการเอง มาเลยครับเริ่มต่อสู้ อือสองตัวเจอไหายงะแป๊บหนึ่ง น่าจะไม่รอดนะเจอไหายงะแบบเนี้ย โอ้โหโดนฟันแม่งตายก่อนนะ ความหายงะมาก่อนแล้วก็ตามเลยอย่างงี้อย่างงี้เสือตามนี่เออ <coughs> ปกติก็ถือว่าค่อนข้างดี ไปตามปกติผม นี่ ไปไปต่อ ต่อสู้ทั้งไป <coughs> เฮ้ยหมายไว้ละหมายละหนึ่งสองสามนี่ ไป ทิ้งตัวครับหรอมาทิ้งมาทิ้งมาเออเอ้ยมึงโดนด้วยรถวักเฮิงเฮ้ยโดนด้วย วิหาขับเพลิงแป๊บเดียวเองนะจบไหมล่ะ <coughs> อืมอืมอืมมาดีมาดีเออ เอาเหลือตัวเดียวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเค เอา skill นี้ไปก่อนแล้วก็การไป skill นี้ skill นี้เสร็จก็ โอเคหนึ่งสองสามจักไว้เรียบร้อยอืมตายไปเถอะตายไปเออตายไปเออตายไปได้ไง เออไปไปไป ไปด่านที่สามผม โอ้โห โอ้ เห็นโผล่มานี่มันเลือดตัวอะไร คิงตัวให้ไปแล้วโดนใส่อีวานอ่าดูมาคือไม่เป็นอะไร อืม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 ไม่ตายเว้ย เหลือตัวเดียวอีกละเช่นเช่นเดิมเลยใช่ไหมอีวานออกลงอีวานอีวานออกลงอีวานออกลง เด้งดึงคึกคักโอ้โหโอ้โหมันตีแรงชิบหาย เพลงดาบกับเงื่อนโอเคฟังนะฟัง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 เออฟังฟัง ฟังฟังมันเออฟัง เรียบร้อยจบปกติคือว่าธรรมดาผม เอาปกติคือปกติแหละ <laughs> ใช่ไร มาขนาดนี้แล้วมาแค่คล้ายๆมารีวิวด่านทั้งนั้นเอง ซึ่งก็ไอ้พวกนี้มันก็ นะครับไม่กี่นาทีครับผมแต่ว่า ต่อไปนี้น้องเขาขอมาการผจญภัยก็ขอเป็นประมาณสามสิบยี่สิบก็ได้ นะก็ได้ผมพอดีมีก่อนหน้านี้มีคนขอไงแต่นี่มีขออีกก็ขอซ้ำโอเค แต่เอ้ยอะไรวะเค้กน้ำผึ้งเหรอโห ว่าเค้กข้าวไม่พอ แต่ไอไอพวกอันเนี้ยผมขอแจ้งอย่างงี้กันไอ้ดังแจ้งเสกอะไรเงี้ยผมก็เรียกไม่กี่นาทีผมเพราะว่าเป็นด่านแยกนะ โอเคนะนี่ก็ได้มาแล้วเค้กข้าวโอเคน้ำผึ้งไหนดูดิ โอ้โหน้ำผึ้งเนาะ น้ำผึ้งเนาะครับผมนะโอเค เรียบร้อย ร้องไห้ทำไมอ่ะนะ ครับผมสวัสดีขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับไปแล้วครับ